สวัสดีค่ะ บ้านน้องนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาแกงส้มมะรุมกันนะคะ ใส่ปลากระป๋องเนาะ มะรุมนี้ก็เราก็ไปเก็บหลังบ้านเลยจ้ะ มีทั้ง อ่า ยอดอ่อนๆมันนะจ๊ะนี่ยอดอ่อนๆมัน แล้วก็มีฝักจ้ะ ก็ไปสอยมาจากหลังบ้านค่ะ <laughs> กับอุปกรณ์นี่เราก็เตรียมไว้แล้วค่ะ ใส่ปลากระป๋องนี่จ้ะ มีมะขามเปียก พริกแกงนี่จ้ะ เราก็ต้องมาเพิ่มกะปิเข้าไปหน่อยเนาะ แล้วแต่คนชอบ แล้วก็ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านัวบ้านเราเลยจ้ะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะ ใครชอบก็ใส่ เพราะบ้านน้องก็จะใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้ะนี่ ยอดมะรุมก็อ่อนๆ เพราะนิกรก็เก็บมานะคะ สวยๆ อ่อนๆ งามๆเลย จ้ะ เดี๋ยวกันนี้ก็เตรียมไว้นะคะ เพราะว่าตอนปอกเราไม่ได้ปอกให้ดูนะคะ เราก็เลยนี่นี่ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเดี๋ยวจะให้นิกรก็เป็นคนทำนะคะ
เอาเครื่องแกงลง ลงเลยบังนี่เด้อ
ทัพพีตรงนี้
เอาน้ำตาลลงไปเลย
เทลงในนั้นเลยอันนี้ก็เทลงเลย
เอาน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าลงไปเลย
บ้านน้องก็จะทำแบบนี้เด้อจ้ะ แล้วแต่
น้ำมะขามเปียก
แล้วแต่ อ่า สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ บ้านน้องก็จะแกงแบบนี้แหละจ้ะ วันนี้เราไม่ได้ใส่ปลาสดเนาะ แล้วก็มาใส่ปลากระป๋อง แล้วก็จะ ตีน้ำแกงก่อนนะคะนี่ มะรุมก็เหมือนน้องอ่าที่น้องพูดไปแล้วจ้ะ ไปเก็บจากต้นหลังบ้านมา มีที่กรก็ได้ยอดสวยๆมาด้วยจ้ะ
ยังไม่ถึง
ชูรสกับเกลือจ้ะ
ใส่ไปเลย อ่ะ ตอนนี้ตีน้ำแกงอยู่แล้วครับเด้อ
<laughs> มันขาดอะไรครับคุณนิกร <laughs> ขาดได้ไหมพอหรือยัง
ใส่น้ำตาลอีกสักน้อยเนี่ย อ่ะขอชิมสักหน่อยก่อน
อันนี้ก็คือตีน้ำแกงก่อนนะคะเนาะเพราะว่าเราใส่ปลากระป๋องเราก็เลย ต้องตีน้ำแกงก่อนจ้ะ เดี๋ยวให้หม้อเดือดสักพักหนึ่งค่อยเอาผักลงเนาะนี่จ้ะ
แกงเดือดแล้วลงเลยแล้วครับ ลงเลย เฮียพอโอ้ยเฮียออกค่ะ หมดที่เลยครับเด้อ เอาเสียดายมัน แห้งสมแห้งอุ่นแห้งแสบ แห้งเปื่อยแห้งแสบ เอา ยอดมันเดี๋ยวลงที่หลังเลย ยอดมันสุกง่าย
เอาลงไปเลยก็ได้พี่
อ่าลงไปเลยเลย
ไม่เป็นไรหรอก
แห้งเปื่อยแห้งเละแห้งแสบแกงส้มคือจับชายแหละ
บ้านน้องก็จะทำแบบนี้เด้อจ้ะเด้อมากินแกงส้มมะรุมใส่ปลากระป๋องด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ
ทีแรกก็เสียเอาผักร่วมเก็บไปมา
ใส่น้ำ
มันหลายแล้วนะ
อาจใส่น้ำเยอะนิดนึงเพราะชอบกินซดน้ำแกงเนาะ <laughs> คนใบมันออกจากกันหน่อยดิพันกอดกันกลมเลยใบมัน <laughs> ยอดมัน เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับเอาปลากระป๋องลงเลยปลากระป๋องลง เสียดายเนาะ
ราดลงให้หมดค่ะ
อืม ใบังเลยเด้อบังกล้อง อ้าวคน เอาสุดลงคน ปล่อยเดือดสักพักก่อนเนาะ เดี๋ยวถึงมาตัก อืมเดี๋ยว รอให้เดือดสักหน่อย รอให้หม้อเดือด
แกงก็ได้ที่แล้วเด้อจ้ะมากินแกงส้มมะรุมบ้านน้องนะจ๊ะเด้อจ้ะใส่ปลากระป๋องเนาะ ก็สไตล์ใครสไตล์มามันแล้วแต่ของแต่ละบ้านเนาะจ้ะเนาะ สุกแล้วจ้า มาจ้ะ มากินแกงส้มมะรุมกันเด้อจ้ะเด้อ
แกงส้มมะรุมใส่ยอด มะรุมน้ำพร้อม ยอดอ่อน ใส่ปลากระป๋องแซ่บๆ
เสียดายมันเนาะจ้ะเลยก็ต้องเอาใส่น้ำเนาะเพิ่นเก็บมายอดงามอัวทั่วอยู่เนาะ ยอดสวยจริงๆอัวทั่วบ้านเราเนาะยอดอัวทั่วอยู่เลยนะ ปลาตัวนั้นมาใส่น่ะลอยๆนะนั่นน่ะเห็น
อ่า ใส่ให้เต็มๆก่อน
พี่เห็นตัวปลาลอยพอแล้วจ้า นี่จ้านี่นะ มาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกัน อาจจะพูดพูดสองภาษาเนาะพูดเสียงในฟิล์มด้วย <laughs> นี่จ้านี่นี่นะ เอาออกจากข้างๆนี้หน่อยพี่นี่มันรดมันหกใส่เห็นไหม <laughs> จ้ะ นี่จ้ะ นี่เด้อจ้ะแกงมะรุมบ้านน้องนะจ๊ะ <laughs> นี่ตักแล้วนี่จ้ะ มาอร่อยด้วยกันอ่ะพี่นี่ก้อนปิดคลิปให้หน่อยจ้ะ
คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องน้องนะจ๊ะเด้อครับเด้อที่บ่ได้พลาดคลิปหน้าต่อไปนะครับเด้อ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องด้วยเด้อจ้ะขอบพระคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะ <laughs>